สวัสดีทุกคนเลยนะคะ จะมาแนะนำนะคะ วันนี้จะเข้าร่วมโครงการของ รีวิวเป็นรับเงินล้านของกับครูสิตานะคะ ก็คือรีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตานะคะ หรือสินค้าของ TSW รวยงงในดงเงินนะคะ กับครูสิตานะคะ ก็คือจิ๊บนะคะเป็นเป็นตัวแทนนะคะ ก็คือเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ จะมาแนะนำว่า ในตัวน้ำหอมเนี่ยค่ะ ตัวน้ำหอม Stone Magic เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ยทุกๆตัวนะคะ ลูกค้าคะนี่เลยค่ะ จะมี หินอยู่ภายในนะคะ เป็นหินแร่หินนะคะ แล้วแต่แล้วแต่ว่าหินที่ใส่ลงไปเนี่ยจะ บ่งบอกในเรื่องของด้านไหน หนุนดวงในด้านไหนนะคะ ตัวนี้จะแตกต่างกันออกไป แล้วแต่แล้วแต่ความความต้องการของลูกค้านะคะ ลูกค้าต้องการหนุนดวงในด้านไหนนะคะ สนใจก็ทัก inbox แม่ค้ามาได้เลยนะคะ ส่วนตัวจิ๊บจิ๊บจะแนะนำว่าถ้าใช้เป็นแพ็คคู่ ถ้ากรณีที่ต้องการความโชคดี ความโชคดีแบบฟลุกๆนะคะ ฟลุกๆนะคะ ในเรื่องของการงานนะ การงานใครที่ประเมินประมูลนู่นประมูลนี่หรือในเรื่องของเอ่อ งานที่เรามีความคาดหวังว่าจะได้ในเปอร์เซ็นต์ที่จะได้สูงหรือมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไง แต่เรามีความหวังลึกๆว่าต้องได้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  ตัวนี้เลยค่ะ แนะนำเลยนะคะ ก็คือลัคกี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ สีเขียวนะ good luck นะคะ ตัวนี้ good luck ของเรา แล้วก็ตัวนี้จะเป็น สำหรับของการงานนะคะ นี่ค่ะ การงานนะคะ แล้วก็มีความฟลุกแบบนี้จัดแพ็คคู่ไปแบบนี้เลย รับรองนะคะ เห็นผลแน่นอนเลยนะคะ ในเรื่องของความโชคดีในเรื่องของการงานนะคะ เฮงๆปังๆกันเลยทีเดียวอ้อและที่สำคัญนะคะ ตัวนี้เห็นหินด้านในไหมคะ ใช้หมดแล้วอย่าทิ้งเด็ดขาดนะคะ หินที่อยู่ภายในตรงนี้นะคะ จะสังเกตมันจะมีรู รูเล็กๆ ซึ่งแม่สิตาเขาจัดทำมาไว้นะคะ แบรนด์นี้เขาไม่ได้ทิ้งนะคะ เราสามารถที่จะทำมาร้อยเป็นสร้อยหรือข้อมือเก๋ๆ แล้วก็ หินก็ยังคงอยู่กับเรานะคะ พลังหินตรงนี้ก็ยังคงอยู่กับเรานะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ได้ไปครอบครองที่บอกเลย สังเกตนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ด้านในนะคะ จะมีรู เราใช้ใช้เอ็น หรือเส้นด้ายนะคะ มาร้อยนะคะ ร้อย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 เก็บไว้เลยค่ะ เก็บไว้เลยค่ะ ไม่ว่าจะทำเป็นข้อมือ สร้อยคอ หรือพวงกุญแจได้หมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหม ทุกส่วนมีประโยชน์ ทุกส่วนได้คุณค่า ทุกส่วนมีประโยชน์จริงๆ แล้วก็ บอกเลยว่าขนลุกเลย ใครที่ได้ครอบครองนะคะ ไม่ใช่ว่าใครก็ตามที่จะมีสิทธิ์ครอบครองนะ จะบอกให้ น้องเป็นคนเลือก คุณมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ คุณมีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะคะ บอกเลย บอกเลย ต้องมี จิตใจที่ดี มีความปรารถนาดี และก็มีความ เขาเรียกว่าต้องดีอะในระดับหนึ่งอะอืม ถึงจะไปอยู่ด้วยนะคะ บอกเลยว่าน้องจะเป็นคนเลือกเองว่าจะไปอยู่กับคุณหรือเปล่า นะคะ บางคนสั่งมาก็ไม่ไม่เขาเรียกว่าอะไร เขาว่าบุญไม่ถึงหรือศีลศีลไม่ถึงกันศีลไม่ถึงกันก็ไม่ไปอยู่ด้วยกันได้นะคะ อ่านะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ ส่วนนี้ สำหรับใครที่อยากโชคดีในเรื่องของ เอ่อความโชคดีในเรื่องของ อะไรอ่ะ สิ่งที่คาดหวังเอาไว้อ่ะ อืม สิ่งที่คาดหวังเอาไว้อ่ะ ใช้สองสองเซตนี้ เป็นการหนุนหนุนนะคะ ตัวนี้คือการรับโชคขึ้นมา ตัวนี้จะมีหินเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ มีหินทุกๆขวดนะคะ หินทุกๆขวดนี่คือพลังงาน พลังงานด้านดีทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยปัดเป่า ปัดเป่า ใครที่บอกติดติดขัดขัดติดติดขัดขัด ไม่คล่องเลยค่ะ ไม่คล่องเลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ช่วยได้นะคะ โอเค สำหรับใครที่ชื่นชอบในเรื่องของน้ำหอม กลิ่นเขาจะหอมมาก มากมากมากเลยทีเดียว อ่า แล้วก็ใครที่จิตใจไม่นิ่ง ไม่นิ่งนะคะ วอกแวก ไม่นิ่ง ทำอะไรก็รู้สึกว่าไม่สำเร็จ ฝากตัวนี้เลยค่ะ happy very very happy นะคะ ตัวเนี้ยมันทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นนะคะ เขาจะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น เขาจะทำให้เรามีความนิ่งในใจในจิตใจของเรา มันจะมีความสุขเปี่ยมล้นเลยนะคะ ตัวนี้คู่กันนะคะ คู่กันจัดเซตคู่แบบนี้ปังแน่นอนนะคะ บอกเลยนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะแนะนำสินค้าตัวอื่นๆอีกนะคะ วันนี้มาจบด้วยตัวนี้เลยนะคะ น้ำหอม เซตคู่ของเราทั้งหมดนี้เลยนะคะ ไปแล้ว เดี๋ยวแนะนำอีกนะคะ บ๊ายบาย